สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Three Kingdom นะครับ วันนี้จะมาบอกทีม mix นะครับ แบบนิยมนะที่เขานิยมเล่นกันนะครับ ซึ่งหมีก็ไปทดลองแล้วอุ้ยปรากฏว่าดีจริงว่ะ นี่ทีม mix ก็คือในส่วนสามจกนะครับ พี่น้องร่วมสาบานนะครับ กวนอู้ เตียวหุย แล้วก็เล่าปี่นะครับ แล้วก็ส่วนอีกเอ่อผสมอีกก๊กนึงก็จะเป็นในส่วนงอนะครับ ก็มีในส่วนใต้เกียวถามว่าใต้เกียวเปล่าวะหรือเสี่ยวเกียวไม่รู้อะน่าจะใต้เกียวแหละมันมีตัว คิว นะ คือต้องบอกว่าภาษาอังกฤษออกให้ตรงภาษาจีนมันยากครับ มันยากนะ น่าจะน่าจะใต้เกียวแหละ ซึ่งตัวใต้เกียวผ่านด่านไปจะมีแจกครับ ซึ่งตัวของนางทำอะไรได้ ตัวของนางเห็นไหมครับ ถ้าเราปลดเลเวลสองมันจะฮิวหมู่ครับ ก็อยู่ที่ค่า attack ของตัวเสี่ยวเกียวอะมีก็ฮิวอยู่ทีเป็นหมื่นนะ ทั้งปาร์ตี้เลยนะครับ แล้วก็เวลาใช้มันจะ charm ฝั่งตรงข้ามด้วยค่อนข้างดีนะ มันดึงเวลาดี อ่ะต่อไปง้ออีกตัวนึงมีมีง้ออยู่แค่ตัวสองตัวไง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีไอ้นั่นอ่ะจิวท่ายที่เป็นนักดาบมีเห็นเขามันแรงนะ มันฟาดเป้าเดียวแรงเหมือนกวนอูอ่ะ ก็แต่จะเอาแบบหมีก็ได้ก็คือลกซุนนะครับ ลกซุนจะมีปล่อย fireball สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูที่เลือดต่ำที่สุดครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยู่รอบๆรอบๆไฟอ่ะมันจะติดเผาไปด้วย ก็หมีก็ว่ามันก็ดีอยู่ เอามาคู่กับกวนอูดีอยู่นะ ก็แค่นี้ครับ อ่ะเดี๋ยวบอกอีกสามตัวก่อน แต่แต่บอกไปหลายทีแล้ว เล่าปี่สร้างเกาะทางปาร์ตี้ดีมากครับ ต่อไปเป็นในส่วนกวนอู กวนอูตีเป้าเดี่ยว มันเอาไว้ฆ่าแท้งอ่ะตัวข้างหน้า เวลาฟันมันจะ slash โดนรอบๆเลยครับ แรงมากนะ damage ประมาณ หมื่นห้าพัน เท่าที่มีลองนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนเตียวหุยนะครับ เตียวหุยก็มาเพื่อแทงเลย เวลากด skill ไปก็มันจะบวก defense ก็ควรทำให้ถึกๆ เพราะว่าถ้าเตียวหุยไม่ตายเราก็ไม่ตายครับ แค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวหมีจะบอกระบบต่างๆของเกมนะ ถ้าเกิดใครอยากมาปั้นตามทีมหมีเล่นผ่านกระด่านง่ายมากครับ เดี๋ยวจะมาบอกระบบต่างๆของเกมที่เอ่อคนรู้กับคนไม่รู้ทำให้ต่างกันเยอะๆนะครับแอคเซานี่คือทำได้ทุกอย่างเลยเห็นไหมเขาก็จะมีบอกเอออันนี้ตกลงไม่ใช่จูล่งนะ มีคนบอกชื่ออะไรนะ เออเกียงอุยเออเกียงอุย จีใจเหวยมันอ่านว่าเกียงอุยยังไงวะ มันต้องเป็นคำศัพท์เฉพาะทางจริงๆคนหนึ่งจะรู้ได้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมแอคเซา defense ก็จะเป็นส่วนเตียวหุยเห็นไหมเออไอ้นี่น่าจะเตียวอุย ไอ้ดันเวดันเหวยเนี่ยไอเออเตียนอุยนะครับ ฝั่งฝั่งวุยนะ เห็นป่ะมันจะมีในส่วนการอัพครับว่าเราแต่งจากไอตัวที่สามไทไทซีชินี่น่าจะไทซูจูถ้าพูดผิดขออภัยนะ ก็คืออันนี้มันแท้งของแต่ละก๊กเลยไงเตียวหุยก็เป็นจกนะครับประมาณนี้ คือเพื่อนๆจะต้องอัพค่าตัวต่อพวกนี้ครับมันจะบวก status ของแท้งเห็นป่ะต่อไป sniper จะเป็นในส่วนลกซูนแฮหัวเอียนเห็นไหม archer สารพัด berserk นี่กวนอูเลยกวนอูนี่ต้องอัพนำนะครับว่าตัวแบกนะต่อไป support ก็เป็นในส่วนเล่าปีกับ ไต้เกียวอันนี้ต้องอัพนะพยายามอัพตัวละครที่เราลงมากที่สุดเป็นเป็นคลาสไหนก็อัพตรงนั้นครับอัพไปเยอะๆเลยไม่ต้องไม่ต้องไปคิดมากนะ อย่างของมี support มีลงสองตัวมีไต้เกียวกับเล่าปีถ้ามีอัพตรงนี้ก็จะได้สองตัวค่อนข้างคุ้มมากประมาณนี้นะครับ ต่อไปอย่าลืมตีบวกของด้วยนะตีบวกของด้วยนะครับให้บวกห้ามันจะบวกเยอะนะครับ skill นี่มันอัพตามเลเวลอยู่แล้วเห็นป่ะแปดสิบเอ็ด อ่าอย่าลืมมาไอ้นี่ครับต่อไปคือดาวไงใช่ไหมครับคือเกมเนี้ยตอนหนึ่งดาวเนี่ย มันต้องเอาตัวเองซ้ำก่อนเห็นไหมอันนี้พอสองดาวเสร็จแล้วเนี่ยสองดาวไปสามดาวเราสามารถกินตัวฝ่ายเดียวกันได้เห็นไหมตัวไหนไม่เล่นก็กินเดี๋ยวมีอาจจะกินเอ่อ ตกลงตัวนี้ไม่ใช่นี่นะไม่ใช่ขงเบ้งนะชื่อซีซีมีมีเห็นใต้คอมเมนต์เขาบอกกันอยู่ต้องขอบคุณมากนะแต่แม่งอ่านยังไงก็ไม่ตีซีดูดิซุกชูมันอ่านยังไงซีซีวะ มันต้องเป็นคำเฉพาะทางจริงๆนะ และแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติเราจะเอาตัวสองดาวของอย่างกวนอูสองดาวไปกินใช่ไหมต้องเป็นตัวในก๊กเดียวกันอย่างเช่นจกใช่ไหมก็เอาตัวละครที่ไม่ใช้มีอาจจะไม่เล่นไอ เอ่อซีซีแล้ว เพราะว่าของเบ้งมันตัวแบกมากกว่าหมีก็จะกินเลยนะครับอ่ะกินให้ดูเลย เพราะว่าหมีไปเล่นคอมเพนคู่สามจกบวกสองง้อมันผ่านด่านง่ายกว่ามันมีฮิวอ่ะมันดีกว่าจริงๆ กินเกียงอุยไปเลยดีไหมเนี่ยไงเล่าปีก็แบกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนนะเกียงอุยมันก็ดีอยู่อะเห็น damage หมู่ดีเดี๋ยวไว้ก่อน อ่ะเห็นไหมอันนี้หนึ่งดาวชื่อซูหันนี่เป็นอ่านว่าอะไรวะ ฝ่ายวุยอะ ซุนหัวเหรอ ไม่รู้ชื่อเห็นไหมถ้าเกิดสมมติเราจะอัพหนึ่งดาวไปสองดาวเราก็ต้องมีตัวซ้ำของเขาก่อน สองดาวก็กินตัวในฝ่ายเดียวกันเป็นสองตัวสองดาวอย่างที่มีกินกวนอูไปตะกี้นะครับ ตัวโฉต้องมีตัวซ้ำเห็นไหมอันนี้สำคัญนะก็เอาง่ายๆคือถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นก๊กเดียวกันมันจะมีปัญหาคือมันแย่งทรัพยากรกันสองดาวมีพูดถูกไหมเพราะนั้นมีแนะนำสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเล่นผสมดีกว่าครับมันจะได้ไม่ต้องแย่งทรัพยากรอย่างเช่นเออโจ๊กบวก งอเอ้ยโจ๊กบวกงอเออนี่งองออยู่นี่ หรือว่าจะเป็นในส่วนโจ๊กบวกเออวีก็ได้เล่นแล้วแต่เพื่อนๆเลยมีตัวไหนซ้ำเยอะก็เล่นใหม่ประมาณนี้นะครับ อันนี้สามารถขายได้นะ อันนี้สามารถขายได้นะครับ อันนี้สามารถ reset ได้ตัวละครตัวไหนที่ไม่เล่น แต่ว่าตอนนี้กวนอูหมีจะสามดาวแล้ว เราเอาขึ้นตัวแบกก่อน อันนี้คือระบบ Link Warrior มันจะคิดจากเลเวลต่ำสุดของห้าตัวละครเราอย่างเช่นตอนนี้ลกซุนสี่สิบสามใช่ไหม ถ้าสมมติหมีจะเล่นตัวไหนหมีก็ใส่ไปมันก็จะเรียกว่าสี่สิบสามประมาณนี้เอาหมีใส่โจโฉแล้วกัน เผื่อว่าจะเล่นเวียนะ อืม เห็นไหมโจโฉก็สี่สิบสามถ้าหมีไปอัพลกซุนจากสี่สิบสามเนี่ยให้ห้าสิบทุกตัวห้าสิบโจโฉก็จะห้าสิบอันนี้เพื่อนๆไม่งงนะ อันนี้เอาเป็นระบบการเล่นที่ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปไต่หอของก๊กนะก๊กใครก๊กมันนะครับ อันนี้เดี๋ยวไงก็ต้องเปิดให้หมดเนาะ เออตะกี้หมีกินไอ้นั่นไปแล้วอะ <laughs> เพิ่งคิดได้ว่ามันมีลงจกแต่ไม่เป็นไรตัวมันหาง่าย ต่อไปมีอะไรอีกไหมครับสำคัญอ๋ออย่าลืมเปิดอาวุธ อาวุธส่วนตัวของเขานะครับ นี่แต่ออกยากเนี่ย rate ออกแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม เองเห็นไหมครับ พยายามหาของม่วงเนี่ยเอาไปใส่กับตัวละครให้ได้ครับเนี่ยอย่างเงากวนอูมันไม่บอกว่ะเลยกดค้างดูไม่ได้ มีได้ทวนเตียวหุยมามีเป็นไม่บวก parry บวก attack นะครับค่อนข้างดี เพื่อนๆก็อย่าลืมเปิดหาอาวุธคู่กายของตัวให้ได้แต่ค่อนข้างหายากแต่เกมนี้มันแจกเยอะนะเกมนี้มันแจกเยอะมากไม่ต้องเติมอะไรเลยเล่นสบายๆแต่เติมให้เขาก็ดีนะ เพราะว่าหมีก็ทำหน้าที่มาโปรโมท <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงครับงานไหนจ้างหมีหมีเล่นเร็วอยู่แล้วไม่ไม่ต้องห่วงครับ เล่นทุกคอนเทนต์จบหมดทุกเกมเล่นได้ทั้งหมดสิบห้าเกมมั่นใจครับ ต่อไปเป็นในส่วนอะไรเอออย่าลืมเข้ากิวหมีลืมเข้ากิวแต่เมื่อวานแล้ว โอ้พยายามเข้ากิวที่คนเล่นเยอะครับมันจะได้รู้ว่ากิวใน active ไง เอาเขารับเลยว่ะดี อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปทดลองด่านให้ดูแล้วกันนะครับ เฮ้ยด่านตะกี้หมีเล่นไม่ผ่านนะเดี๋ยวลองใหม่นี่อัพพลังมาแล้ว คือข้าง การเซตทีมเนี่ยแนะนำนะครับว่า เพื่อนๆต้องเลือกครับว่าจะเล่นค่ายไหนหมีเล่น Attack หมีก็จะตามนี้ อย่าลืมใส่ของด้วยนะครับอย่าลืมใส่ของด้วยนะรีลิกเนี่ย เตียวหุย มีใส่อาวุธส่วนตัวมันไม่ค่อยโหดอ่ะ อ๋อแต่ถ้าเกิดใส่ตัวของเขาเองมันจะมี equip debuff duration อ๋อกัน debuff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเวลาโจมศัตรูโจมตีมาก็เฉยๆอ่ะ หมีก็ว่า Attack กับ Parry Attack เยอะอย่างนี้หมีเอาให้กวนอูใส่ดีกว่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะเตียวหุยหมีใส่ Defense เอช พี เอาเอาเน้นตายยากดีกว่าครับเล่าปีเน้น Attack เอช พี ครับเพราะว่าเล่าปีหมีเป็นตัวที่สามมันยืนข้างหน้านะมันก็ต้องเนื้อหนาหน่อยอะต่อไปในส่วนลกซุนก็ใส่ Attack นะครับแล้วก็บวกแม่น หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นในส่วน เอ่อใต้เกียว Attack แล้วก็ Heal นะครับเพราะว่าตัวนางก็มาได้ Heal ด้วยเนาะ ดูครับ เซตเหรอ มีเซตแบบนี้แล้วดีแล้วเล่าปีควรเปิดก่อนมันทำให้ปาร์ตี้เราตายยากครับ อ๋อต่างโต๊ะต่างโต๊ะมันจะดึงตัวตัวนิ่มเราครับเอามาลุมกระทืบ นะตายนะตายเกียวมันจะซามแล้วก็ฮิวฮิวหมู่ครับทำให้ปาร์ตี้เราแบบตายยากบวกเล่าปีไปตายยากมากเล่าปีบวกใส่เออใส่เอออะไรนะไต้เกียว หรือเสี่ยวเกียวไม่รู้ว่าสักอย่างเนี่ยแหละ นี่ครับเจอกดโอฟาดเข้าไปครับ เฮ้ยลกซุนตายเหรอลกซุนโดนอะไรวะหมีไม่ได้ดูเลยอ่ะน่าน่าจะโดนมัน เชี่ยกวนอูแม่งแรงกว่าของฝั่งเขาอะตั้งก่อนครับกวนอูจะตายแล้ว อ่าตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวนิ่มๆครับเราต้องรีบบุกเลยครับฆ่ามันไปเดี๋ยวกวนอูจะตายแล้วโอ้ย เรือกวนอูอย่าพึ่ง ฮิวก่อนเออฮิวเจ็ดพันหมู่ครับนี่นี่กวนอูรอดครับนี่ฉันรอดแกก็ตายกันหมดสิอย่างงี้ เสือหุยโพโวกดึงครับมาตีฆ่าเร็ว หัวโตฮิวหัวหัวโต สร้างก่อครับเรียบร้อยอย่างงี้ทำอะไรเราไม่ได้แน่นอน เมื่อกี้หมีไม่ได้ดูอ่ะไม่รู้เราคุณตัวอะไรตาย อ่ะเรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นการรีวิวทีมด่านให้ดูเลยนะตั้งแต่ห้าสองถ้าเทียบกับห้าจกห้าจก ห้าจกกากกว่า <laughs> ห้าจกมันตายง่ายอันนี้ตายยากกว่า อ่ะเอาเป็นว่ามีรีวิวทุกระบบให้ให้ฟังนะผู้เล่นก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็จัดทีมยังไงก็คิดไม่ออกก็จัดตามหมีก็ได้ผ่านแน่นอนอ่ะแล้วเจอกันนะครับ